พูดถึงเพลงนี้
เออ จ้า
แน่นอนทุกคนเล่นเพลงนี้
ครับ เออ
เยอะมากคุณก็เล่น คุณมาในคอนเซปต์อะไร
อย่าใช้ว่าผมเล่น
ทำไม
คุณเบนเล่น
อ๋
เออเรา
แล้วชวนผมไป
อ
ก็ต้อง
เข้าด้วย
ไปช่วยเขานิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวนุ้ยจะทำให้พี่แจ็คเขาเปิดแพลตฟอร์ม TikTok แล้วนะ
<laughs> นี่เขาเป็นสายไม่โซเชียลไง
ไม่พี่อาจจะมีก็ได้แต่น้องๆไม่รู้
เอ้
เฮ้ย แอบเล่น
ย
พี่ก็ซุ่มๆอยู่ <laughs> เป็นเข้าหลุม
ซึ่งเพลงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเพลงเปลี่ยนชีวิตเจ้าของเพลงเลย
ครับ
ค่ะ
ทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปชมหน่อยไหมว่าดารานักแสดงเนี่ยเขาเล่นเพลงนี้กันเยอะกันขนาดไหนค่ะ
อืม ครับ
มีรวบรวมมาให้ได้ชมกันค่ะ
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
เว้ ย
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
เอ๊ะ แกจะผมทรงนี้ทุกทีไม่ได้นะ
ฟ้าผ่าเลยเป็นไง เราสองคนนี้ฟ้าผ่าทั้งคู่เลยนะ เมื่อกี้เนี้ย
ก็หน้าฝนนะเนาะ
เออ เออ
เห็นไหมเล่นกันเยอะจริงๆอันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ
ใช่
ครับครับ
เรามาถามความรู้สึกเจ้าของเพลงเลยดีกว่าอยู่กับเราตรงนี้แล้วพี่ฮันเตอร์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส
บ
ะ
ดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะดาราทั่วฟ้าเมืองไทย
ตกใจรู้สึกว่าตกใจประหลาดใจมากที่มันเป็นไวรัลขนาดนี้ครับ
ค่ะ
เออ
คือจริงๆแล้วพี่เองเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการเพลงอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับผมเริ่มทำปี 2020 เป็นสายโฟล์กใช่
ทำเพลง
อ๋
เป็นทำโฟล์กครับ
อ๋อแบบมีกีตาร์มีอะไรอย่าง
อ
เป็น
นี้
เหมือนคุณลุงจรัลมโนเพชรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
กีตาร์โฟล์กอะคูสติก ใช่ใช่ไอดอลหลักเป็นคุณอาจรัญเลยครับ
ค่ะค่ะอ่ะประมาณนี้ประมาณ
อ๋อนี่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 
เป็นแนวนี้
นี้
ใช่
แล้วก็ร้องตามร้านตามงานอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ก่อนหน้านั้นเล่นดนตรีกลางคืนแต่ว่าเริ่มทำเพลงตอนปี 2020
อ๋อนี่นี่นี่
ค่ะ
แต่ก็เป็นยังไงคะตอนนั้นที่ทำเพลง
ก็ ตอนที่เราเริ่มทำเราแค่กลับมาทบทวนตัวเองว่าเราเข้ามากรุงเทพทำไมผมเป็นเด็กเชียงใหม่
อืม
เราก็เข้ามาล่าฝันในกรุงเทพเข้ามา10
อ๋อ
กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เข้ามาปี54แล้วก็
อืม
อยู่ไปเรื่อยๆจนแบบลืมความฝันนะครับ
โอ
อืม้
พอตอน 2020 คือโควิดเนาะเรา
ครับ
stop อยู่กับที่ไปไหนไม่ได้เราก็มาถามคำถามตัวเองใหม่ เราก็เลยบอกว่างั้นเรามาจบความฝันนี้กันเถอะก็เลยเริ่มทำเพลงครับ
ค่ะ
อ๋อคืออยากทำให้มันแบบเสร็จสิ้นสิ่งที่เรา
เสร็จสักทีอะไรครับ
ตั้งใจมาแต่เรายังไม่ได้เริ่มทำสักทีคือการทำเพลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
พี่ก็เลยมาทำเพลงนี้
ตอน
ทำไล่ทำโฟกมาก่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ๋อ
อ ก็คือแต่งมาหลายเพลงแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะก่อนจะมาถึงเพลงนี้
ก็สนุกดีนะครับ
อืม
เราเหมือนได้ค่อยๆขีด bucket list ตัวเองทิ้งอยากทำอะไรก็ได้ทำแต่งเวลาแต่งเพลงผมมีโจทย์ว่าเพลงนี้เอาแบบนี้เพลงนี้เอาแบบนี้แบบนี้จนปีที่
อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงชื่อท็อปในรุ่นที่มียอดวิว11
ค่ะ
ล้าน
อ๋
โอ
โอ้
อ
้
ก็ดีพอสมควรแต่ว่ายังไม่ได้มีงานจ้างอะไรมากมาย
ค่ะ
แต่ว่า
นะครับ
ค่ะ
คนไม่รู้ว่าใครร้องเพลงอะดังแต่พี่ไม่มีงานจ้าง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แต่มาเพลงนี้
อืม
ครับ
เพลงพี่ชื่ออะไรนะคะ
สาบานได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือตามฮุก
ขนลุกทุกทีเลยพอได้ยินคำว่าสาบานฝนตกหรือยังเนี่ย
ไม่ ทุกคนจะพูดว่าเพลงสาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
เออ จริงๆคือสาบานได้เลย
แค่ตอนแรกก็จะเอาชื่อนี้และทีมงานบอกมันยาวไป
สาบานได้เลย
อ๋อ
เอาสาบานได้เลยก็พออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่า
มันมาจากไหนไอ้สาบานได้เลยเนี่ย
เริ่มจากที่ผมบอกว่าผมอยากขีด bucket list ตัวเองทิ้งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
เพลงนี้ผมตั้งใจทำให้มันเป็นกลิ่นอายลูกทุ่งยุคเก่า
อืม
ยุค 80
ค่ะ
แต่พอดีผมร้องลูกทุ่งไม่เก่งผมก็เลยร้องซื่อๆเข้าไปเนี่ยมันก็เลยเป็น
90 อ๋
อ่า
แบบที่ทุกคนเห็นนะครับ
อ
อ๋อ
Bucket list นี่มาจากผมโตมาในบ้านที่คุณพ่อฟังเพลงลูกทุ่ง
อ่
ครับ
ค่ะ
า
แล้วที่บ้านเรามีวิทยุเครื่องเดียวแล้วเราก็ไม่สามารถแย่งเขาฟังได้แหละ
ไม่
อืม
เขาก็จะเปิดใช่แต่ใจเราตอนเด็กเราก็อยากฟังแรปเตอร์อยากฟังพี่เจอยากฟังพี่ทัศน์อะไรเงี้ย
ได้เพราะพ่อเป็น
อ่า
นึกออกไหมแต่
อ้าว
เราก็ใส่ป๊อปเหมือนกันนะ
เราไม่ได้ฟังใช่เราใส่ป๊อปอยู่
อ่า
แล้วก็ถึงบอกว่าเราก็ไม่ได้ชอบเพลงลูกทุ่งมากสักเท่าไหร่แต่โตมาเรามาเพิ่งมารู้ตัวเองว่าเวลาเราไปที่ไหนแล้วเขาเปิดเพลงลูกทุ่งอ่ะโหเราดิ้นมันกว่าคนอื่นเลย
ค่ะ อ่า
มัน
เราร้อง
มันอยู่
อยู่ใน DNA
เพลงใช่เราร้องได้ทุกเพลงเลยอะไรเงี้ย
เออ
เออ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 
ครับก็เลยอยากทำเพลงนี้สักเพลงหนึ่งเพลงแบบลูกทุ่งสักเพลงเพื่อให้เรารู้สึกย้อนรำลึกสำหรับตัวเราด้วยว่าแบบเวลาเราเปิดเพลงเราอยากจะเห็นภาพ
อืม
flashback อะเห็นพ่อเดินอยู่ในบ้านเปิดเพลง
อ
อ๋
ลูกืทุ่งอะไรเงี้ยครับ
ม
อเออจริงเลยอ่ะแล้วพี่ทำให้เราเห็นภาพแบบนั้นนะ
อืม
ฟิลเตอร์ย้อนยุคเป็นเรโทรอ่ะเขาจะชอบใช้ประกอบกับเพลงนี้เลย
อ่า แล้วตอนแรกที่เพลงออกมาใน TikTok เนี่ย
เนี่ย
มีแต่คนนึกว่าเพลงเก่านะพี่ฮันเตอร์
แล้วดูสิเนี่ย
ไม่แล้วนุ้ยนึกว่าอ๋อพี่ฮันเตอร์เอาเพลงพี่สายันสัญญามาร้อง
เอออะไรอย่างเงี้ย
มา cover
แล้วพวงมาลัยอะไรคือใช่อ่ะ
สรุปแล้วเนี่ยเพลงเก่าหรือเพลงใหม่
เพลงใหม่ที่ทำให้เก่า
เออ
เอออันนี้ชัด
อันนี้เคลียร์เลยนะเพราะว่านี่ตัวเองก็เข้าใจว่ามันเป็นเพลงเก่ามาตลอด
เออ ใช่ไหม
ก็คือเพลงเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
พี่ทำเองเลยแต่งเองร้องเอง
แต่งเองทำเองเครื่องดนตรีทุกชิ้นอัดเองหมดเลย
อัดเองด้วย
ฮะ
ทำเองหมดเลยครับ
โอ้อันนี้แต่งเมื่อไหร่แล้วปล่อยเมื่อไหร่ฮะ
ปล่อยเมื่อ3 สัปดาห์ที่ผ่านมา
หึ
ประมาณ3 สัปดาห์ที่แล้ว
เฮ้ย
ยังไม่เดือนเลยนะเนี่ย
ยังไม่เดือน
3 วีคเองเหรอ
ก็แป๊บเดียวเองสิ
ครับ
ค่ะ แล้วใช้เวลาแต่งนานไหมคะ
ไม่ใช่เดือนนึงแล้วเหรอ
เพลงนี้ ยาวอยู่ครับเพราะว่าคือแต่งใกล้แต่งแบบโครงใหญ่ๆเนี่ยเสร็จแล้วแต่ว่า
คนเล่นเยอะมากนะ
อ่า
ผมก็จะใช้เวลาแก้มันค่อยๆย่อยมันจนกว่าเรา
ครับ
ตะล่อมตะล่อม
พอใจเนี่ยก็นานอยู่เหมือนกันครับ
อืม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 
คือเรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ตอนที่ดังแล้วอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันดัง
ใช่ เพราะว่า วันที่ผมปล่อยผมจำได้ว่ามันคือวันอังคาร
ครับ
เสร็จวันพฤหัสผมมีงานผมไปเล่นในแคมปิ้งบนภูเขาที่อำเภอกาลยาจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นโฮมสเตย์ชื่อว่าเดอะโพนะเราขึ้นไปเล่นเนี่ยแล้วก็มีแฟนเพลงเราประมาณ20คนอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็แทบไม่ถือมือถือเลยเพราะว่าเราต้องดูแลแฟนเพลงเรา
อืม ฮะ ครับ อ่าอ่า
ค่ะ
ตรงนั้นเราอยู่ด้วยกัน
อ่าอ่า
2 วัน 3 คืนเนี้ย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราลงมาเข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่มาเล่นในเชียงใหม่วันนั้นเราถึงได้รู้ว่ามัน
เออ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี้ย
เออมันยังไงเป็นยังไง
พี่รู้ได้ยังไง
เออ
เห็นบอกพี่ร้องไห้เลยเหรอ
ก็มีทีมมาบอกทีมงานมาบอกแล้วเราก็เริ่มถ่ายดูเฮ้ยมันมาขนาดนี้ได้ไงแล้วก็คืนนั้นตอนที่อยู่ที่โรงแรมอ่ะผมก็แบบ
เออ
ยืนคิดว่ามันเกิดอะไรกันแล้วก็ผมร้องไห้จริงๆเพราะว่า เราทำกันมานานเราทำมาตั้งแต่ปี 2020 จนมาถึงมันก็หลายปีมากแล้วแล้วก็
อืม
เราทำกันแค่2คนครับ
มันก็ไม่
เออ
ทีมงานผมมีคนเดียว
อ๋อเหรอ
หลังบ้านผมอ่ะ
พี่คนนี้เหรอ
ใช่ใช่
เอาพี่คนนี้ที่มายืนอยู่ตรงนี้
เออเออ
หลังบ้านที่คอยดูแล
เออ
Facebook ดูแลอะไรให้เราเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
มีคนเดียวนะครับรับงานก็เป็นคนรับ
คนเดียว
เขา
งานใช่ครับ
ไม่
อ๋อ
แล้วอันนี้มันเหมือนมันบังเอิญนะเพราะว่าคุณฮันเตอร์อ่ะบอกว่าอยากจะมาทำเพลงสานฝันที่เดินทางจากบ้านเกิดที่เชียงใหม่มากรุงเทพวันที่คุณรู้ว่าคุณดังอ่ะ
อืม
เออเออ
คุณกลับบ้าน
อยู่ที่เชียงใหม่พอดีใช่เออบังเอิญ
เออจร
อยู่เชียงใหม่
มาก
ิง
พอดีมันแบบมันบังเอิญด้วยเนาะเป็นยังไง
ครับ
เออ
วินาทีนั้นแบบเห็นบอกว่าร้องไห้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้ว่าเราดังแล้วนี่ไม่ใช่ครับแต่เราภูมิใจในความเหนื่อยของเรา
เออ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 
คือหนูเข้าใจ
เราพยายามมา
อืม
ว่าตั้งแต่ปี
นาน
20
2020
2020 อะ
อืม
4 ปี
อืม
4 ปี
สี่ปี
4 ปีที่แบบว่าเราคิดว่าเราอาจจะทิ้งฝันนี้ไปแล้วก็ได้
ใช่
ถูกไหมคะพี่
ครับ
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยเราเลือกทำความฝันของเราอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ด้วยแรงบันดาลใจจากคุณพ่อ
ครับ
เพลงนี้เรียกว่าทำให้พี่ฮันเตอร์คือ จากแต่ก่อนบอกว่า
อืม
ก็พอมีงานบ้าง
ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้งานแน่น
ก็พอสมควรเลยครับก็ ดูจากถุงใต้ตาผมได้เลย
<laughs> เห็นบอกนี่มีตารางงานครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอฮะ
ว้าว
บอกกับเราหน่อยสิคะ
ใช่คือก่อนหน้านั้นเรามีแบบเดือนละงานอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่เคยทำตารางไงครับ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพอนี้มันเยอะเราก็ทีมงานเขาก็เลยทำตารางให้เราเราก็แบบ
ซึ่งทีมงานที่อยู่กับเรามาคนเดียวเนี่ยนะ
มีคนเดียวนะครับ
ชื่ออะไรฮะเขาชื่ออะไรพี่
พี่เขาชื่ออะไรพี่ชื่อ
ชื่อคุณผู้จัดการแต้วครับ
พี่แต้ว
อ่าพี่แต้ว
พี่แต้วก็น่าจะภูมิใจนะพี่ได้เคยคุยกับพี่แต้วไหม
อันนี้นี่นี่นี่
หนุนกล้อง ใช่ใช่เราคุยกันว่าแบบเอ้ยเรามากัน
นี
นี่พี่แต้วพี่
ขนาดนี้ได้ไง
เอ
แต้ว้
่
ได้คุยกันไหมพี่
ย
คุยครับคุยว่าแบบ
มันก็ต้องคุยเนาะ
อืม
ตีกันด้วย <laughs> คุย
ไม่แล้วพี่แต้วว่ายังไงวันนี้กับวันนี้ที่เรามาประสบ
ทำงานเนี่ย
เออ
ความสำเร็จเอาในวัยอายุ40เนี่ยแต่นึกว่ามันก็ไม่สายเกินไปนะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจผมอาจจะคิดไปเองนะว่าเราวัยนี้แล้วเดี๋ยวมันสักวันหนึ่งมันก็ต้องไปเนาะมีขึ้นก็ต้องมีลงอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าพยายามจะขีด
อ่า อืมอืม
bucket list ตัวเองอะไรอยากทำตอนนี้รีบทำหลังจากนั้นจะไปทำอาชีพอื่นอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
ถ้าเพลงนี้ไม่ดังพี่จะไปทำอาชีพอะไรคะ
เคยคิดว่าจะไปขายกุ้
ฮะ
งย่างกุ้งเผาอะไร
ทำไมฮะชอบกิน
มีต้นทุนมีรับได้ถูก
อ่
อ๋อ
แค่นั้นเองคิดแค่นี้คิดใกล้ๆอะไรเงี้ย
า ก็คิดเผื่อไว้คิดเผื่อไว้
ใช่คิดเผื่อไว้ถ้าไม่ทำอาชีพนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะพี่เปิดร้านขายกุ้งแล้วพี่ก็ร้องเพลงให้เราฟังก็ได้นะ
ก็หวังว่าลองดูสักวันหนึ่งเดี๋ยวดู
แต่จริงๆมันอาจจะดีก็ได้ที่พอมาดังในวัย40มันก็จะมีผ่านชีวิตมาแล้วแล้ว
ใช่
อืม
ก็ทำให้เกิดความเข้าใจสิ่งที่มันอาจจะเกิดต่อในอนาคตที่มันอาจจะบวกจะลบก็คือเป็นธรรมดาชีวิตอย่างนี้เนาะแต่ถ้าแบบคนที่ดังในวัยแบบอายุ
อืม
อาจจะเด็กๆหน่อย
น้อยกว่านี้ก็จะอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ใช่อาจจะคิดคนละแบบกันเนาะ
แต่กับวันนี้กดดันไหมคะเพลงนี้ดังมากเพลงต่อไป
เออ
ไม่กดดันนะครับอย่างที่บอกผมค่อยๆขีด
อืม
ความฝันในงานผมคือผมอยากมีเพลงภาษาอังกฤษเป็นของตัวเองสักเพลง
อ๋อ
อ่
โอ
อะไรเงี้ยเราก็ทำไปถึ
า
้
งแม้ว่าสมมติเราทำแล้วมันอาจจะไม่ได้เปี้ยงแต่เราได้ทำในสิ่งที่
อ่าอ่าอ่า
อ๋
เราอยากทำเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ออยากจะฝากอะไรกับคนที่มีความฝันบ้างคะพี่
ผมเพิ่งคุยกับพี่ซีศิวัตรมาผมก็คุยกับพี่ซีว่า
ครับ
ถ้าเรายังอยู่ในเกมตราบใดที่เรายังอยู่ในเกมเราไม่ออกจากเกม
อืม
เรายังถือว่าไม่ใช่ผู้แพ้
อุ้
อะไรเงี้ย
โอ้ดีมากฮะ
ย
อันนี้ในทุกเกมชีวิตเลยนะในทุกเรื่องเลยนะเออ
จริง เนาะเพราะว่าคนเราเกิดมาก็ เกิดมาเราก็ลงสู่สนามเกมแล้วไง
อืม
ใช่
เกมแห่ง
อืม
ใช่
ชีวิตเราแล้วเนาะถ้าเรายังไม่ได้ออกสักก่อน
อืม
เราก็ไม่ใช่ผู้แพ้
เออ
<laughs> ใช่
นะถ้าเกิดใครอยากจะไปฟังเพลงนี้ไปฟังได้ที่ไหนคะพี่ฮันเตอร์
ทุกช่องทางเลยครับอ่าฮะทั้ง
ครับ
นี่
อยากไปดูอยากไปฟังเต็มๆอ่ะ
TikTok Facebook YouTube อะไรเงี้ย ก็ในทุกสตรีมมิ่งมีหมดเลยนะครับ search สาบานได้เลยนะครับ
ค่ะ สาบานได้เลยเนาะเป็นเพลงน่ารัก
หรือว่าถ้าทาง YouTube เนี่ยใช้ Hunter ภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
นี่ตามที่ขึ้นได้เลยนะฮะ
ขอบคุณที่ขึ้นให้นะครับบางทีมัน search ยากเพราะบางที
จ้ะ
search Hunter มันไปเจอการ์ตูนกันซะก่อน Hunter X Hunter อะไรพวกนี้นะ
อ๋อ
ต้อง
อ่า
ติดต่องานได้ไหมติดต่องานได้
หันกันนิดนึง
ติดต่องานได้เลยครับทุกช่องทางจะมีเบอร์ของผู้จัดการแต้วอยู่นะครับ
ไหมฮะตอนนี้ อ่
จ้ารี
ติดต่อ
า
บลงคิวกันนะ
ทางนู้นเลย
เออเออ
ครับรีบจองนะครับเดี๋ยวจะขึ้นแล้วครับ
เอ้ย ขึ้นราคา
<laughs> ใช่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
มันก็ต้อง
นิดนึง
ขึ้นบันไดไปตาม
เอา
นิด
step
อยู่ที่พี่แต้วอยู่ที่พี่
นึง
ให้พี่เขาเถอะ
แต้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ขึ้นเพราะว่าเราจะต้องมีทีมงานเพิ่มเข้ามาช่วยเราเราก็ต้องมีเงินไปจ่ายใช่เพื่อโชว์ที่สมบูรณ์ขึ้นครับ
อ๋อ เพื่อความสมบูรณ์แบบ ในโชว์
ผม
โอเคนะคะติดตามพี่ฮันเตอร์ได้วันนี้ขอบคุณพี่ฮันเตอร์
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ด้วยค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับ
ับสุดยอดครับ